สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะวันนี้นะคะจัดรถกระบะสีดำนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว 1.9 X Series นะคะ คันนี้ได้รถปี 2022 เลยนะคะ เลขไมล์แสนต้นนะคะ ประมาณ 100,000 กับอีก 5,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวยกสูงแบบนี้เลยนะ สภาพสวยนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ตัวรถสีดำนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ออปชันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เสียพาไปรับชมนะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้เลยสภาพสวยนะ โคมไฟไม่เหลืองนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime Running Light มีให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟสีส้มอันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบๆนะกระจังด้านหน้าของเขาก็จะตกแต่งนะ ด้วยสีแดงตัดกับสีดำนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ Isuzu นะคะ สีแดงแบบนี้เลยสภาพสวยแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบใดๆเลยนะ มาดูในส่วนของล้อกันนะคะสำหรับล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 6 รูแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วย ยางนะคะ ปี 2023 นะ ขอบ 18 นิ้วนะคะคันนี้นะ ยางใหม่ๆเลยนะคะนี่ดอกยางลึกๆนะคะ สภาพสวยแน่นอนคันนี้ได้รถปี 22 นะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดของเขานะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry นะคะกุญแจ Smart Keyless นะคะ แบบนี้เลยนะ สภาพสวยนะคะ ตัวรถได้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูออปชันภายในกันสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะ นี่ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ เรายังไม่ได้ล้างทำสปาเก็บงานให้นะคะ เป็นสภาพแรกเข้าเลยนะคะ รถสวยแน่นอนนะนี่ได้เป็นเบาะหนังตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งตัว X Series นะแบบนี้เลยนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ นี่พี่ๆดูได้เลยนะคะ คอนโซลของเขาด้านหน้าก็จะตกแต่งนะคะ ด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพาชมออปชันแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะนี่ ดูคร่าวๆก่อนเลยนะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ นี่ไม่มีกระดิกไม่มีขยับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ดูโครงสร้างกันนะคะ เดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดูนะคะนี่ลึกๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่สภาพสวยแน่นอนนะคะ รถเดิมนะ รถไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะ คอนโซลด้านของเขาก็จะตกแต่งแบบนี้นะ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้นะคะ ได้เป็น 4 ประตูได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้นะ พี่ๆดูเบาะด้านหลังของเขานะ ไม่มีฉีกขาดนะคะพลาสติกยังคุมอยู่แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมแอร์ตอนหลัง 2 ช่องแบบนี้นะคะ เย็นทั่วถึงแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวรูเสียบชาร์จ USB มีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะนี่คันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเรายังไม่ได้เก็บงานนะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานเลยนะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ด้านท้ายกันนะนี่ด้านท้ายนะ ได้ไฟท้ายนะแบบหลอด multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมประมาณนี้เลย โลโก้มีให้ครบๆนะคะ Isuzu D-Max นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ X Series นะคะ แล้วก็สติกเกอร์นี้เขาน่าจะตกแต่งมาให้นะคะ เป็นเฉพาะตัวของเขานะคะ ก็ครบๆนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับกระบะของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำบรรทุกหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่พี่ๆดูด้านหลังนะคะ นี่แน่น ๆ แบบนี้เลยนะ รถนะคะ ไม่มี รอยบุบรอยร้าวเลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ตัว X Series นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะออปชันนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับกันนะคะ ได้อะไรไปบ้างนะ เริ่มตั้งแต่มือเปิดนะคะ ได้สีดำนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ระบบนะคะเป็นแบบ Smart Entry นะคะกุญแจได้เป็น Smart Keyless นะคะ แบบนี้เลยนะ Smart Keyless นะคะ เป็นแบบ แล้วก็พวงมาลัยได้แบบ Multi Function นะคะสำหรับคันนี้นะ มี Cruise Control ให้นะคะ โหมดการล่อลื่นไถลมีโหมดฮีเตอร์มีนะคะ ปรับอุณหภูมิให้อบอุ่นภายในรถนะคะ แล้วก็แผงควบคุมประตูนะคะ ได้เป็นกระจกออโต้นะคะ ฝั่งคนขับระบบ central lock นะคะ เปิดพับกระจกพับไฟฟ้าได้ตรงนี้เลยนะคะ มาดูตัวน็อตกันนะคะ เดิมจากโรงงานทุกจุดแบบนี้เลยนะคะน็อตไม่มีกระดิกไม่มีขยับเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบความดันลมยางนะคะ อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในได้เบาะหนังสภาพสวยตึงๆแบบนี้นะคะ ได้ตัวท็อปสุดนะสำหรับคันนี้ตัว X Series นะคะท็อปสุดเลยนี่ พวงมาลัยนะคะของเขาก็จะเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของจอกลางระบบทัชสกรีนนะคะ มีกล้องถอยให้เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ T-Link นะคะ ได้หมดเลย iPod ได้นะคะคันนี้นะคะ กล้องถอยมีให้ครบๆนะคะ ได้แอร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมดลงที่ลาดชันมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ สภาพสวยนะคะ ได้ตัวท็อปนะคะ นี่หลังคานะคะ ไม่มีรอยยงรอยยันอย่างแน่นอนนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ 1,900 ซีซีนะคะ เป็นตัว Isuzu ตัวท็อปสุดเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่นะคะ แล้วก็ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหล ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟนะคะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงกันนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้แน่นอนนะคะนี่ฝากระโปรงเดิมๆนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้กรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะเราบริการให้ฟรีนะคะทุกอย่างเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวเพียงแค่ 729,000 บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 13,000 บาทนะ หากใครชอบนะคะ และอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามานะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน หรือท่านไหนอยากซื้อสดเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ถ้าหากรีวิวผิดพลาดประการใดนะ ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้รีวิวตัวกระบะนะคะ เนื่องจากว่า รีวิวไม่เก่งนะคะ แล้วก็ออปชันนะคะ ไม่ค่อยรู้ด้วยนะคะ หากรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ รีวิวแบบ real ๆจริงใจแน่นอนนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากดูรายละเอียดตัวรถตรงไหนเพิ่มเติมนะ ติดต่อทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เงินเดือนนะคะ เริ่มต้น 26,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ